ปลาเผา แล้วนี่เขาสั่งเบิดเราไว้แล้วบ่ เขาสั่งไว้แล้วบ่นี่
ของข่อยเด้ นานบ่ เมื่อพร้อม
ปลาเผา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุคนมาพบพ้อกับช่องพ่อแม่มุกดา Channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาซื้อปลาเผาอยู่ตลาดซอยข้าวหลามเนาะพี่น้องเนาะวันเสาร์เนาะ ปลานิลตัวละ60บาทเนาะถูกมากพี่น้อง มีหม้องเดียวพี่น้องตัวละ60บาท ขายทุกวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ ปลาเผา ตัวละ60บาท มีหม้องใดอีกเลยพี่น้องที่ถูกที่สุดในนี้ กำลังย่างอยู่เนาะพี่น้องอยู่ตอนนี้ก็ อยู่เตาย่างนี่เขาเจ้าจองเบิดแล้วเนาะทุกคน เราก็รอสั่งเพิ่นตั้งนานแล้วก็แต่ว่า ยังบ่ทันได้ เพราะว่า เขาจองเบิดแล้วเนาะตัวนี้ ของเราก็มาซื้อมื้อนี้ก็3โตเนาะเอ้ย2โตเนาะพี่น้อง
แล้วนี่เขาสั่งเบิดเราไว้แล้วบ่ เขาสั่งไว้แล้วบ่นี่ ยังสอง
ของข่อยเด้ นานบ่ เมื่อพร้อมกันหั่นแหละ
ทุกคนอาจสิรู้เนาะเขามาทางซอยประสาเนาะแล้วเขาตรงเข้ามาเลยแล้วก็มันสิมีเซเว่นเนาะซอยข้าวหลามเนาะพี่น้องเนาะ
น่าจะสร้างไว้แล้วบ่
มาสั่ง ตามหลังจะน้อยหนึ่ง เบางามนะเมื่อไร
ฮ้อนขนาดเมื่อแล้วมันจะเผา เมื่อ
ย่างแล้วพี่น้องเสร็จแล้วเขาใส่ถุงให้เนาะมัน เดี๋ยวเราสิกลับพี่น้องบาด ได้แล้วพี่น้อง
120
รอท่าก็บ่นานเนาะพี่น้องเนาะ นี่2ตัวเนาะสั่งไว้ ยังอีไทยเบิ่งนี้ตัวที่ซุ่มนี่เขาเจ้าย่องเขาเจ้าจ้องเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาจ้องเบิดแล้วซุ่มนี้ คนที่ได้ผู้ใดอยู่ไกลก็มาซื้อเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ